สวัสดีครับ ผมดรสายชล เคหะธรรม บันทึกเทปนี้อยู่ที่สวนทุเรียนนะครับ ที่เป็นไซส์ใหญ่นะ หนึ่งร้อย สี่สิบต้นนะครับที่เป็นรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่สองปีครึ่งนะครับแล้วก็สามปี ครึ่งนะครับก็ปีนี้รุ่นสามปีก็จะเข้าสู่ปีที่สี่นะครับวันนี้บรรยากาศเหมือนพายุฝน กำลังมานะครับ มืดตึ๊บตื้อเลยนะ นะโซนนี้ยังปียังมีแดดอยู่เลย อู้น่ากลัว นะครับฟ้า ก็กำลังจะมา ทุเรียนนะครับ ด้านหลังนี้คือ background นะครับที่เป็นทุเรียน บอกได้เลยว่านี่คือการเตรียม ความพร้อมนะครับหรือการ เตรียม สถานภาพของชีวิตนะครับหรืออนาคตวันข้างหน้า รับรองว่า ระยะเวลาอีกสองปีที่อยู่ข้างหน้าชุดนี้จะให้ผลผลิตนะครับขาย รับรองว่าจะอยู่ที่หลักล้านแต่เราไม่พูดเลขตัวหน้าว่าประมาณเท่าไหร่นะครับแต่นับจาก หลัง ต่อจากนี้ไปอีกประมาณ สี่ปีนะครับ ก็จะพร้อมกันทั้งหมดหกร้อยแปดสิบต้น นะครับก็จะหลักสิบ ล้านแต่ ไม่รู้ว่าเลขหน้าจะเป็นเลขหนึ่ง หรือเลขสองหรือเลขสามนะครับนี่คือการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่ออนาคตนะฮะ เริ่มต้นมา ไม่มีอะไรมาก่อนนะครับเพราะไม่ได้เอาสิ่งใดออกมาจากบ้านมาสร้างเอานะครับมาได้ครอบครัวมาได้ พี่น้อง ที่ดีนะครับในครอบครัวนี้ก็ นี่แหละครับ สร้างฐานขึ้นมาคุยและลงมือทำทำทันทีทำเดี๋ยวนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่ม เป็น เห็นผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับก็มันคงพอสมควรนะครับเตรียมตัววันข้างหน้านะครับรับรองว่า คิดแล้วทำนะคิดคิดแล้วตัดสินใจลงมือนะครับไม่รอแน่นอนนะครับ ไม่รอทั้งสถานภาพความเป็นอยู่นะครับ จาก ไปถ้าไปรอมันก็ไม่ดีนะครับเราไม่ต้องรอนะครับมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นไปข้างหน้า ไม่กลัวราคาว่าจะเป็นเช่นไร ทำให้ดีทำให้ได้ปลูกให้เป็นนะครับเอาให้ติดลูกเอาให้ทรงสวยเอาให้ขายได้ซะก่อนคิดแบบนี้ดีกว่าปลูกให้เป็นเริ่มต้นดีกว่านะครับแน่นอนนะครับ ดรสายชล เคหะธรรมครับ สวัสดีครับ